แนะนำวิธีการชำระเงินนะครับ โดยการใช้โครงการคนละครึ่งนะครับ ผสมกับเงินสด จากหน้าจอนะครับ จะมีรายการสินค้าอยู่ 90 บาท ให้เรากดชำระเงิน จากนั้นไปที่กำหนดเอง เลือกโครงการคนละครึ่ง จากนั้นให้แก้มูลค่าของคนละครึ่งที่จะจ่าย เช่น 50 บาท กลับมาที่เงินสดอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นมูลค่าที่เหลือคือ 40 บาท ถ้าเกิดเราจ่ายเป็นแบงค์ร้อยมานะครับ กดยืนยันการชำระเงิน จะทอน 60 บาท ดูที่จัดการบิล จะเห็นว่ามีการชำระด้วยเงินคนละครึ่ง 50 บาท และเงินสด 100 บาท เป็นเงินทอน 60 บาท กรณีที่ว่าชำระด้วยโครงการคนละครึ่ง และอีกส่วนหนึ่งชำระด้วยพร้อมเพย์นะครับ สินค้าเดิมครับราคา 90 บาท กดชำระเงิน เลือกกำหนดเอง ชำระด้วยคนละครึ่ง แก้จำนวนที่ต้องการชำระครั้งสุดท้าย เช่น 50 บาท กดโอนพร้อมเพย์ที่เหลืออีก 40 บาท ยืนยันการชำระเงิน เงินทอน 0 บาท ดูที่การจัดการบิลนะครับ จะเห็นว่ามีคนละครึ่ง 50 บาท และโอนพร้อมเพย์ 40 บาท ผสมแบบอื่นๆอีก เช่น ราคาสินค้าเดิมนะครับ 90 บาท กดชำระเงิน เลือกกำหนดเอง คนละครึ่ง เหมือนเดิมนะครับ 50 บาท แต่ลูกค้ามีเงินสด 20 บาท โอนพร้อมเพย์ในส่วนที่เหลือรวม 90 บาท ดูที่จัดการบิลนะครับ จะเห็นว่ามีการชำระด้วยคนละครึ่ง เงินสด และโอนด้วยพร้อมเพย์ในบิลเดียวกันได้